ฮัลโหล สวัสดีพวกเธอ สวัสดีวันปีใหม่ของไทยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเล่าบรรยากาศปีใหม่วันแรกของปีนะคะ 68 นะคะทุกคน ก็คือวันนี้ก็มาพร้อมกับพี่สาวแล้วก็ครอบครัวนะคะ มีพ่อแม่ลูกแล้วก็พี่สาวนะคะ ซึ่งพี่สาวคนนี้ก็จะเป็นพี่สาวคนที่เราพึ่งพาอาศัยนะคะ ก็คือพึ่งพาอาศัยดูบ้านดูช่องนะคะ ที่อยู่ประเทศลาวนะคะ เนื่องจากแก้วก็ได้แต่งงแต่งงานย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว แก้วก็ยังมีบ้านช่องห้องหอนะคะ ที่จะให้พี่สาวดูแล เนื่องจากพ่อแม่ก็ได้ไปกันไปหมดแล้วนะคะ ก็เลย เราก็ได้ดูแลพี่สาวแล้วก็ปรึกษาหารือก็เหมือนพ่อแม่คนหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเราก็พึ่งพาอาศัยกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็รักกัน มีอะไรก็จะโทรปรึกษาหารือคุยกันนะคะ ตามภาษาพี่น้องนะคะ แต่ก่อนนะจะเล่าให้ฟังทุกคน อันนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะพวกเธอ วันแรกที่พวกฉันเดินทางมาพัทยา ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าพัทยานะ กำลังจะเข้า แต่แวะข้างทางข้างถนนก่อนนะพวกเธอ หลังจากนั้นก็หิวข้าว ก็คือมาครึ่งทางแล้วนะคะ เห็นพ่อมิลินบอกว่าข้างทางมันมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง ก็แวะกันไป และแวะกินข้าวกินปลาก่อนได้ไหมจ๊ะ อะไรประมาณนี้ ก็เลยบอกว่าโอเคแวะก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ ก็ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะ จะเล่าสู่ฟังนะคะ เรื่องราวของชีวิตครอบครัวของแก้ว เป็นไปเป็นมายังไงนะคะทุกคน ทุกคนก็ดูวิวไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> ตัวแก้วจริงๆนะคะ เป็นคนพื้นเพ เป็นคนประเทศลาวเลยนะคะ เป็นคน สปป.ลาว ก็คือเป็นคนแขวงสะหวันนะเขตนะคะ แต่ว่าได้มาแต่งงแต่งงานย้ายมาอยู่กับสามี แล้วก็มีลูกมีครอบครัวมาตั้งหลักปักฐานที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้สะดวกจะกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ ก็เลยให้พี่สาวมาหามาเที่ยวมาแวะเวียนมีธุระปะปัง หรือเราอยากให้ดูแลหลานให้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เราก็กิงกางให้พี่สาวมาหามาดูให้ได้นะคะทุกคน เนื่องจากเราอยู่ที่นี่เราไม่มีญาติพี่น้องนะทุกคน เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยพี่น้องเรานี่แหละจ้า แต่ว่าแก้วก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากมายนะ แต่ถ้าแบบว่านอกจากว่าเรามีเรื่องจำเป็นนู่นนี่นั่น เราถึงจะกิ้งกางหาเขาให้เขาเข้ามาช่วยนะ ประมาณนั้นแหละพวกเธอ หลังจากนั้นฉันก็บอกกับพี่สาวฉันว่าปีนี้มาเที่ยวนะ มานู่นมานี่อะไรประมาณนี้ พอดีพี่สาวฉันเอาเอกสารมาให้ด้วยนะเธอ แต่ว่ามันเป็นโฉนดที่ดินที่สำคัญนะพวกเธอ เพราะว่าฉันไม่มีโอกาสได้กลับบ้านกลับช่องเลยทีเดียว ฉันก็เลยถือโอกาสให้พี่สาวถือโฉนดที่ดินมาให้ฉันเลย เพราะว่าบางทีฉันอาจจะยังไม่มีโอกาสได้กลับไปอะไรประมาณนี้ ฉันคิดไว้ในอนาคตข้างหน้านะพวกเธอเอ้ย แต่ว่าฉันก็คุยกับพี่สาวฉันแล้วมันก็ดีนะอะไรประมาณนี้ พี่สาวฉันก็เลยบอกว่า ถือว่าเอาโอกาสนี้มาเที่ยวมากินมาพักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะ เฮ้อๆ ฉันบอกพี่สาวฉันว่าเอาโฉนดที่ดินมาส่งให้ฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าโฉนดที่ดินก็คือโฉนดว่าฉัน โฉนดที่ดินก็เป็นโฉนดที่ดินที่พ่อแม่มอบให้นะทุกคน ดิฉันก็ไปโอนย้ายมาเป็นชื่อของดิฉันเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ ทำเป็นเรื่องเป็นราวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวลูกโตเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะทุกคน เฮ้อๆ เผื่อเราไม่อยู่อะไรประมาณนี้ แก้วก็เลยทำให้มันสำเร็จเลยนะคะ เผื่อเราไม่อยู่ลูกเราก็สามารถถือโฉนดนี้ไปแล้วก็ไปยืนยันตัวตนได้เลยนะคะ ว่าเป็นลูกเป็นแม่อะไรประมาณนี้แหละ สมบัติแม่ก็มอบให้ลูกเป็นผู้ดูแลต่อไปนะคะ แต่ใครจะอยู่ก็อยู่ได้นะจ๊ะ เฮ้อๆ ดิฉันไม่ห้ามไม่ห่วงหรอกจ้ะ ใครจะอยู่ก็อยู่ไป แต่บูรณะจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองนะ เฮ้อๆ แล้วตอนนี้ตัดมาบรรยากาศที่มาเที่ยวมากินกันหิวนะพวกเธอ หิว หิวมาก แล้วก็เติมพลังกันจากการเดินทางมาจากสมุทรปราการกัน หลังจากนั้นก็พักเติมพลังกันสามคนสี่คน เฮ้อๆ จริงๆอ่ะเธอ จะเล่าให้ฟัง จริงๆ ฉันจะพากันไปสุพรรณนะพวกเธอ แต่คราวนี้ฉันเปลี่ยนเกมอีท่าไหนไม่รู้นะคะ พอดีฉันไปทำธุระแถวพัทยา ฉันก็เลยหันหัวเรือมาพัทยา 1 คืนนะคะ 1 คืนกับ 2 วันนะพวกเธอ หลังจากนั้นดิฉันก็เลยบอกว่า ดิฉันก็บอกกับคนขับว่า เดี๋ยวเราต้องตีรถกลับไปสุพรรณอีกนะ เพราะว่าเธอคิดดูว่าอ้อมโลกเลยทุกคน ปีหน้าฉันเข็ดแล้ว ฉันบ่นนะ ฉันไป ฉันก็บ่นไป ฉันพูดไปนะพวกเธอ ฉันบอกว่าฉันเข็ดแล้ว ฉันจะไม่ไปแล้วนะคะ ตีพัทยาข้ามโลกเลย แล้วไป โอ๊ย ช่างมันเถอะนะคะ นั่นแหละ ฉันบอกว่าปีหน้าฉันไม่ไปแล้วนะ เฮ้อๆ ฉันจะเที่ยวกรุงเทพนี่แหละ ฉันจะพาลูกฉันวนอยู่กรุงเทพนี่แหละ ฝึกขับรถในเมือง เพราะว่าอะไร บรรยากาศในกรุงเทพคนไม่อยู่นะพวกเธอ เราก็สะดวกสบายในการขับขี่ยานพาหนะนะเออเพราะว่าอะไรเราไม่ต้องมาแข่งแย่งวิ่งกัน วิ่งแข่งกันขึ้นนู่นนี่นั่นใช่ไหมทุกคนเออเทศกาลเพราะว่าเขากลับต่างจังหวัดกันหมดเฮ้อฉันก็เลยบอกกับพ่อบ้านว่าปีหน้าวางแผนกันใหม่นะเธอไม่ต้องมาวางแผนเธอไม่ต้องไปจองต่างจังหวัดให้ฉันแล้วนะเพราะว่าฉันคิดแล้วอีกอย่างพวกเธอฉันก็เป็นห่วงคนขับด้วยเพราะว่าเขาขับคนเดียวทางไกลฉันก็คิดว่าเออฉันไม่ไปไกลแล้วปีเดียวนี่แหละที่ฉันจะไปเออฉันก็บอกงี้ถ้าอยากจะไปก็ต้องมีคนขับหรือไม่ก็ต้องนั่งรถเขาเรียกอะไรนะอาจจะนั่งแบบว่าซื้อตั๋วอะไรประมาณนี้เออแต่ว่าถ้าจะมานั่งขับเองฉันก็เป็นห่วงคนขับนั่นแหละเธออันตรายมากถนนหนทางก็มืดตื้อๆเออเออฉันก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องไปแล้วปีนี้ร้านอาหารในกรุงเทพก็เยอะแยะมากมายเราอยากกินเราอยากไปเดินเที่ยวที่ไหนก็มีโล่งสโปร่งด้วยอะไรประมาณนี้เออก็ตกลงกันแล้วนะคะปีนี้วางแผนกันแล้วปีหน้าจะไม่เดินทางไปไหนนะคะทุกคนจะพากันกินเที่ยวในกรุงเทพเพราะว่าอะไรรู้ไหมสะดวกสบายด้วยรถก็วิ่งคล่องสบายตาเออนั่นแหละไปต่างจังหวัดจะก็ไปนอนฟังเสียงนกร้องแค่นั้นเองเฮ้อกินข้าวก็กินข้าวคนละที่นะคะนอนก็นอนคนละที่ฉันละโอ้ยเหนื่อยใจจริงๆกับการไปเที่ยวครั้งนี้ก็คือไปเผาผลาญพลังงานที่ตัวเองนั่งนอนกินนี่แหละเฮ้อที่คนพูดว่าฉันน่ะมีนั่งนอนกินอย่างสุขสบายเฮ้อแต่บอกเลยว่าฉันไม่ได้ชอบสุขสบายแบบนี้นะฉันอยากออกไปเที่ยวฉันอยากออกไปทำงานฉันอยากออกไปทำอะไรก็ได้นะคะฉันเหนื่อยที่จะนอนแล้วหน้าฉันบวมอย่างกับซาลาเปาแล้วนะจ๊ะตัดภาพบรรยากาศหลังจากพ่อลูกกินข้าวอิ่มแล้วบอกว่าจะพาลูกมาเล่นของเล่นวัดซานตรงที่สนามเด็กเล่นเขาจะมีนะพวกเธอเออมันจะมีที่สนามเด็กเล่นกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วมันก็จะพาแบบพ่อลูกก็พาลูกพ่อแม่ลูกก็พาลูกมาเที่ยวมาเดินมันมีปลามีปลาคาร์ฟปลาสวยมากทุกคนแล้วก็บรรยากาศน่าเดินมากแล้วก็น่านอนน่านั่งมากพี่สาวฉันกินจนนอนคาที่เลยจ้ะพวกเธอกินอิ่มไม่รู้อิ่มยังไงอีท่าไหนไม่รู้หลับคาที่เลยแหละฉันจะบอกให้เฮ้อเฮ้ออันนี้สองพ่อลูกก็จะพากันไปเดินเที่ยวนะสนาม